สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่รับชมกันด้วยนะครับ เมื่อไฟมันลุกฮะก็ต้องส่งคนที่ดับไฟด้วยหมัด แล้ววันนี้ครับบัวขาวบัญชาเมฆไม่มาเองนะท่านผู้ชม แต่เขาส่งอาวุธลับครับที่ฝึกมาเต็มแม็กของเขานะฮะซูเปอร์บอลบัญชาเมฆครับนี่ครับนักมวยคน นี้นะครับคือนักมวยสายเลือดอยู่แล้วครับที่ไม่ได้มาเพื่อเสวนาครับแต่มาเพื่อกระหน่ำอาวุธแม่ไม้มวยไทยใส่แบบไม่ไว้หน้าครับโอ้โหนี่ครับอีกฝั่งครับคือนักสู้จาก เอ็ม เอ็ม เอ นะครับที่คิดว่าศิลปะของเขานี่แข็งแกร่งกว่านะครับคิดว่าใส่ศอกใส่เข่าแบบมวยไทยนี่จะรับมือได้สบายครับมา เขาคิดผิดหรือเปล่าครับโอ้โหท่านผู้ชม เพราะนี่ครับไม่ใช่ไม่ใช่แค่ศึกของสายสู้นะครับแต่มันคือศักดิ์ศรีของมวยไทยครับกับความท้าทายจากค่ายอื่นครับท่านผู้ชมโอ้โหซูเปอร์บอลครับเดินขึ้นเวทีด้วยหัวใจที่เดือดดังไฟนะพร้อมกับครับรบคำดูถูกครับและเขียนบทใหม่ด้วยหมัดเข่าและศอกแบบจัดเต็มนะท่านผู้ชม งานนี้ไม่มีถอยแน่นอนครับไม่มี soft มีแต่บวกอย่างเดียวท่านผู้ชมมาเตรียมหัวใจให้พร้อมครับเตรียมสายตาให้พร้อมครับเพราะนี่ไม่ใช่แค่ไฟธรรมดาครับแต่นี่คือศึกปะทะระหว่างมวยไทยสายพันธุ์แท้ครับ กับนักสู้ผู้กล้าท้าชนครับจากนักมวย เอ็ม เอ็ม เอ คนนี้ครับนี่ฮะโอ้โหท่านผู้ชม ระหว่างซูเปอร์บอลกับเซดิกนะครับนี่ครับโอ้โหนักมวย เอ็ม เอ็ม เอ ครับนี่ฮะ มาฮะมาชกกันครับสามยกนะครับเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมยกที่หนึ่งครับมา อูเซดิกนี่ฮะต่อยซ้ายมาครับทักทายซูเปอร์บอลอีกแล้วครับเตะซ้ายหนึ่งแข้งซูเปอร์บอลคือในแข้งแข้งซ้ายของเขานะเตะขวาทักทายครับมานี่ฮะผู้จังหวะ ออกหมัดทางของเขาได้น่ากลัวนะท่านผู้ชม เขี่ยซ้ายซูเปอร์บอลเขี่ยขาขวาครับโอ้โหจังหวะเตะนี่เตะสวยอยู่แล้วครับซูเปอร์บอลนี่เตะลำหักลำโค่นนะครับอุ้ยเตะซ้ายขึ้นไปครับซูเปอร์บอล เซดิกคืนในหมัดซ้ายกระแทกซ้ายเข้ามาครับเอาหลุดครับเตะขวานี่ครับทำโทษครับโอ้โหจังหวะไงกระแทกซ้ายเข้ามาฮะท่านผู้ชม นี่ครับจังหวะออกหนึ่งสองเขาโอ้ยซูเปอร์บอลดักด้วยซ้ายนะเสียบเข่าขวาตรงนี้ครับโอ้โหไม่หัวพาดเชือกครับโอ้โหไม่กระโดดเข้าไปเสียบเข่าฮะโอ้ย เข่าหนักเตะหนักอยู่แล้วครับซูเปอร์บอลของเราฮะ ศิษย์เอกของบัวขาวบัญชาเมฆนะครับเตะซ้ายครับมาเซดิกฮะจะเล่นหัวเข่าซูเปอร์บอลครับเตะขวาขึ้นครับตรงนี้โอ้โหสวยครับอุ้ยมาสิครับโอ้โหนี่ครับจังหวะจิ้มขวาอุ้ยออกซ้ายครับสวยอุ้ยระวังครับซูเปอร์บอลคืนในแข้งแข้งแข้งซ้ายนะอุ้ย มาเสียบเข่าซ้ายหนึ่งทีฮะ เตะขวานี่แน่ครับโอ้ยเต็มร่องเอวว่าโอ้โหเต็มร่องแข้งนะท่านผู้ชมเตะซ้ายหนึ่งทีครับเซดิกพยายามจะใช้หมัดนะครับจะปิดเกมด้วยการใช้หมัดนะท่านผู้ชม เอ็ม เอ็ม เอ อยู่แล้วครับนี่ฮะหมัดอยู่ในสายเลือดเขาครับท่านผู้ชมมา ดูฮะซูเปอร์บอลเดินสามขุมย่างเข้าหาหาจังหวะให้ตัวเองครับเตะขวาหนึ่งทีครับโอ้โหหมดยกที่หนึ่งครับมา
일 라운드
อุ้ยแลกกันดูภาพช้าครับท่านผู้ชม
킥에 많은 의존 을 했던 슈퍼볼.
ยกแรกก็เล่นของแรงๆนะท่านผู้ชมนี่ครับ
반면 세드 릭은 위협적인 스트레이트 와
จังหวะต่อยขวาของเซดิกนะฮะนี่พยายามปิดเกมด้วยหมัดของเขานะแล้วซ้ายตามครับโอ้โห
훅 을 슈퍼볼에 게 명중시 키며 화들 짝 놀라게 했 는데요.
นี่อุ้ยโดนนะซูเปอร์บอลนี่ครับจังหวะกระแทก
역시 제자들 도 스승의 특기 를 고스란히 전수받 았는 지 각 자의 장 기가
ขวาครับของเซดิกนะท่านผู้ชม ตามด้วยซ้ายดอกนี้ครับอู้ซูเปอร์บอลยังมีไม่มีอาการนะอุ้ย
돋보 이는 라운드 였습니 다.
บ่งบอกถึงความฟิตซ้อมอีกแล้วครับที่ เตรียมร่างกายมาอย่างดีครับยกสองเริ่มครับท่านผู้ชมมาฮะเดินเข้าหาสาดแข้งซ้ายครับซูเปอร์บอลมาฮะเตะขวาหนึ่งแข้งครับอุ้ยเซดิกพยายามจะหาหมัดนะครับพยายามจะเตะแหวกน้ำครับเตะให้กาแตกครับท่านผู้ชมอุ้ยก็เล่นเข่านี่ครับโอ้โห มาออกอาวุธได้พลิ้วมากครับเซดิก จังหวะอุ้ยออกซ้ายครับมาซ้ายสองหมัดนะท่านผู้ชมย้ำมาฮะ เบิ้ลหมัดมาสองทีครับ โอ้ยมา ซูเปอร์บอลเดินเข้าหาครับไม่สนใจฮะ ใหญ่แค่ไหนก็ไม่กลัวครับตอนนี้ฮะเดินเข้าไปมาจังหวะเตะขวาขึ้นก้านคอครับนี่ครับเช็คระยะไปหนึ่งทีครับโอ้โหเตะขวาหนึ่งทีเหมือนกันครับเซดิกคืนด้วยแข้งซ้ายฮะถีบออกครับซูเปอร์บอลมา นี่ครับซูเปอร์บอลนี่เตะสูงนี่ระยะประชิดนี่เตะล่วงมาหมดครับก้านคอระยะประชิดนี่ไว้ใจได้ครับโอ้โหนี่ครับเตะสาดแข้งซ้ายหนึ่งแข้งครับเต็มร่องเอวครับเดาโอ้โหลูกนี้ฮะท่านผู้ชมจับได้ครับเสียบเข่าขวาอุ้ย กรรมอุ้ยกรรมการจะมาเตือนว่าห้ามจับขาครับท่านผู้ชมระวังครับซูเปอร์บอล แม่ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมันติดอยู่ในสายเลือดครับจังหวะจับขานี่กระแทกเข่าซ้ายสวยฮะอุ้ยตีตีตีเข่าขวาโอ้โหตีเกือบถึงยอดหน้าครับท่านผู้ชมมา ดูฮะจังหวะทีบโอ้โหแกเริ่มนิ่งฮะซูเปอร์บอลเริ่มนิ่งนะฮะเตะซ้ายครับโอ้โห มาฮะเซดิกพยายามคิดจะทำยังไงดีครับตอนนี้ฮะหมัดก็เข้าไม่ถึงครับแข้งก็เข้าไม่ถึงครับหมดยกที่สองก่อนครับโอ้โห
킥 과 knee kick의 횟수를 높 이며
นี่ดูจังหวะภาพช้าเสียบครับอุ้ย
더욱 수위 높은 압 박을 했던 슈퍼본.
มาแกเสียบได้เน้นๆเต็มเต็มพุงครับดูจังหวะ
그러 나 세드릭도 영 점 타격 같은 정 확한 펀치 를 슈 퍼본의 안면 을 명중시키면서
จังหวะออกหมัดของเซดิกนะฮะ หมัดนี้เขาพยายามจะ
주먹대장 매 너프 가문 의 킥 주름을 다시 한번 입증했는데요.
กระชับเกมให้ปิดเร็วอยู่แล้วครับมา ซูเปอร์บอลก็ ยกการ์ดสูงเตรียม รับหมัดของเซดิกอยู่แล้วครับเหมือนกันครับมาต่อเกมยกยกที่สามยกสุดท้ายครับท่านผู้ชม เอาครับยกนี้จะเป็นยังไงครับเสียบเข่าซ้ายครับโอ้โหดอกนี้ท่านผู้ชมอู้เจ้าประคุณเจ้าประคุณลุนช่องโอ้โหเซดิกถึงกับผวาครับถอยออกครับจำนวนถีบไว้ครับพยายามจะใช้หมัดครับเซดิก โอ้อย่าก้มต่ำครับเซดิกมาอย่าไปก้มเยอะฮะเดี๋ยวซูเปอร์บอลช้อนด้วย นี่ครับเสียบเข่าซ้ายครับสามโอ้ยสามเข่าท่านผู้ชมโอ้โหเสียบเข่าดูครับเสียบเข่าครับโอ้ยเสียบครับเสียบเป็นกอกล้วยครับตอนนี้โอ้โหโอ้ยเจ้าตัวถอยอาจยาครับโอ้ยโอ้สะเทือนเจ็บ เครื่องนงเครื่องในนี่ย้ายหมดแล้วครับมาดูสภาพการแทงของซูเปอร์บอลครับแกลุกขึ้นมาอีกครั้งครับซูเปอร์บอลไม่รอโอกาสทองของเขาครับนี่ครับประเคนเข่าให้อย่างเดียวครับตอนนี้ครับอุ้ยดูครับเข่าซ้ายเข่าขวาท่านผู้ชมโอ้โห โอ้ยเสียบเข่าซ้ายครับเสียบเข่าขวาดอกนี้ครับโอ้จะยืนอยู่ยังไงครับเซดิกครับมาต้องกอดไว้นะฮะมา อุ้ยไปยืนรับเข่าครับโอ้โหซูเปอร์บอลถีบไว้อุ้ยดักเสียบขวาดอกนี้สวยครับจังหวะสองเซดิกพยายามใช้หมัดมาอีกแล้วครับอุ้ยเปิดก๊อกที่สองครับเซดิกเสียบเข่าขวาสวยครับซูเปอร์บอลโอ้ยกระแทกเข่าซ้ายดอกนี้ครับโอ้โหถึงสะดุ้งครับดอกนี้เซดิกถึงกับสะดุ้งฮะอุ้ย อย่าอุ้ยอย่าไปก้มต่ำครับแม่ระวังฮะแม่ซูเปอร์บอลเสยการขอมาแล้วครับจังหวะแบบนี้ฮะอุ้ยพยายามแกจะใช้หมัดนะท่านผู้ชมโอ้โห มา หมดยกครับท่านผู้ชมดูจังหวะภาพช้าฮะเกือบไปแล้วครับเซดิกโอ้
박빙의 대결을 펼치 던 두 선 수. 그러 나 드디어 삼 라운 드 중 반
ย โอ้โห
슈퍼본이 클린치 상태에 서
ร่างกายมาฟิตซ้อมอย่างดีท่านผู้ชมดูจังหวะย้ำเข่าของซูเปอร์บอลฮะ
세드릭 의 복 부 에 knee kick 두 방과 턱 에 한 방,
อุ้ยประเคนให้อย่างเดียวอุ้ยยก
삼 단 콤 보를 정 확히 쑤셔 박으며 승 패를 결 정짓는
อุ้ยเข่าสุดท้ายเกือบตีเขายอดหน้าของเซดิกนะโอ้โหนักมวย
첫 다운을 뺏었 습니다.
เอ็ม เอ็ม เอ คนนี้ครับหมดสภาพไปท่านผู้ชม โอ้ยโดนเข่าซูเปอร์บอลครับคนนี้ครับศิษย์เอกของบัวขาวบัญชาเมฆของเราเป็นฝ่ายเอาชนะเซดิกไปในวันนั้นครับนักมวย เอ็ม เอ็ม เอ นะท่านผู้ชมโอ้ยดูฮะโอ้โหโหดจริงๆครับมา อุ้ยโดนเข่าท่านผู้ชมไอ้โดนเข่าซูเปอร์บอลครับทะลวงไส้เข้าไปโอ้โหตับเติบเครื่องในนี่ย้ายหมดสะเทือนครับหลังจากนั้นครับ มาฮะซูเปอร์บอลชกกับ เฉินชิงครับนักมวยจากชาวจีนครับนี่ครับจากแดนมังกรเหมือนกันครับ
好，第一局比赛开始，
แต่จะจบยังไงเดี๋ยวมาดูครับท่านผู้ชมต่อยกันสามยกอีกเช่นเคยครับท่านผู้ชมมาฮะ
陈诚，多邦
ยกแรกครับเฉินชิง
能有如何的表现？
เดินเข้าหาซูเปอร์บอลครับ
而且劈腿还是非常快。
ซูเปอร์บอลนี้อู้ดักเข่าอีกแล้วครับเข่าซ้ายเข่าซ้ายครับตรงนี้อุ้ย
是的，而且陈诚呢，作为一个新的面孔呢，我们
อุ้ยดันครับดันแล้วเสียบขวาครับโอ้โหท่านผู้ชมอุ้ย
也非常期待陈诚这场比赛的表现。哦，
เฉินชิงไม่สนใจครับทุ่มลงไปเลยครับโอ้โหเตะซ้ายคืนครับเฉินชิงนี่ครับซูเปอร์บอลเกี่ยขาลงไปนอนอยู่ข้างล่างเวทีฮะมา
陈诚是多次是多次获得过在中国获得过，比如
โอ้โหนักมวยจากชาวจีนนะครับ
如中国真功夫，还有赛前在网络上
คนนี้ฮะเด็กใหม่ไฟแรงครับโอ้เตะซ้ายครับอุ้ยโทษทีเตะขวาขึ้นก้านคอดอกตะกี้ครับโอ้โห
也是拥有着非常高的预期，两个选手的外形也都非常的帅气，
เอาขาไปพาดหน้าเฉินชิงนะฮะซูเปอร์บอลครับนี่บอกจังหวะ
网络排名分列第一和排名
อุ้ยเหยียบหน้าซูเปอร์บอลหนึ่งทีครับโอ้โหนี่ฮะ
分列第一和第二，自信，而且
อุ้ย <laughs> มาเตะขวาขึ้นครับซูเปอร์บอลเอาเลยครับ
非常轻松。多位
มา
哦，一个转身后摆后摆腿，
เริ่มจะเล่นของ หนักๆครับท่านผู้ชม
之前杜邦是曾经 K O 了
มาเตะขวาครับตรงนี้โอ้โห
诸如邓丽、
เฉินชิงโอ้โหทำจังหวะได้ดีครับเตะรวบซูเปอร์บอลลงไปกองอยู่ข้างล่างนะท่านผู้ชมอือ
宋昭玉、张馨予等等多位的中国的名将。陈诚的头部，然后迫使陈诚用手臂进行格挡。
ไม่สนครับซูเปอร์บอลเดินเข้ามาเสียบเข่าขวาครับตรงนี้ครับ อุ้ยเฉินชิงจับทุ่มลงไปอีกครับมา
再次的接腿摔，
โอ้โหเด็กใหม่ไฟแรงครับแรงเหลือเยอะเหลือเกินครับมาจังหวะเตะซ้ายครับมาหลุดฮะ
在昆仑决的C O 国是有严格的把控，但是同时都要留给场裁去把控，也就是说，哦，第一局比赛结束，
อุ้ยซูเปอร์บอลเดินเข้าหาฮะตอนนี้เตะโอ้ยเตะขวาตรงนี้
也就是昆仑决是。
อุ้ยเต็มร่อง ร่องเอวครับท่านผู้ชมหมดยกพอดีนะดูจังหวะภาพช้าครับ
일 라운드 첸 청은 역시 싸싸 챔피언답 게 슈퍼 본을 들 어 짐짝처럼 내 던지는 장면을 많 이 보여줬 는데요.
นี่ฮะ โอ้โห อุ้ยดูจังหวะนี้ฮะเตะขวาขึ้นก้านคอนะฮะเฉินชิงเตะรวบล่างได้ไวมากครับท่านผู้ชม
경기 전 인터뷰 에서 첸청은 슈퍼본 은
โอ้ดูครับมา
기술적인 완성도가 부족 한 선수 고 자신이 반 드시
โอ้โห คืนได้ทันควันครับมาเฉินชิงคนนี้ฮะ
케이오 시키 겠다 고 큰 소리를 쳤는데
นักสู้ไม่ธรรมดาครับมานี่ฮะ
정말 예상과 달 리 슈퍼본을 상 대로
เขาเคยประกาศก้าวนะครับอยากรู้ว่ามวยไทยแน่แค่ไหนครับยังไม่เคยเจอกับซูเปอร์บอลครับ
선방을 하 고 있습 니다.
好，第二局比赛开始。
มา นี่ครับซูเปอร์บอลไม่ต้องพูดเยอะครับมาต่อเกมมาที่ยกที่สองต่อท่านผู้ชม
对苏国邦的这种
อุ้ยจังหวะถีบออกมาครับมาเฉินชิงถีบออกมาสองแข้งครับมาถีบอีกแล้วถีบแล้วหน้าซูเปอร์บอลครับโอ้โหเตะขวาขึ้นซูเปอร์บอลโอ้ผวาครับตรงนี้โอ้โหนี่ครับซูเปอร์บอลต้องเตะแบบนี้ฮะเตะให้รู้จักครับท่านผู้ชมอุ้ยมาเตะนี่เตะขวาขึ้นก้านคอครับโอ้โหเฉินชิงระวังครับนี่ครับขวาขึ้นก้านคออีกแล้วครับโอ้โห
节奏应该掌握了很多。是的，因为一个选手的自信呢，有时候可以去可以去甚至可以去弥补他本身的一些技术的不足。刚才陈诚的侧踹腿也是给又是连连续大概四到五次的高扫踢，
เตะขวาอีกแล้วซูเปอร์บอลสวยฮะไปถีบหน้าซูเปอร์บอลนะครับโอ้โหเป็นไงฮะหัวร้อนตอนนี้เสียบเข่าอุ้ย
哦，这个袭击很重，非常重的，再一次的侧踹腿，
เข่าซ้ายท่านผู้ชมโอ้ถีบออกมาครับเฉินชิงเอาโอ้ถีบตีนพาดหน้าอีกแล้วโอ้
下劈腿，非常的自信的传人。
ซูเปอร์บอลเตะคืนนะครับท่านผู้ชม
哦，连续哎呦，这几个非常均衡啊，但是我们看还是
นี่ออกซ้ายขวาจังหวะเสียบเข่าซ้ายครับโอ้โหสวยฮะ โอ้โหนี่ครับไปถีบหน้าซูเปอร์บอลโอ้ย
呃再次的飞膝。
นี่ครับโยนเข่าขวาดอกนี้ครับเอาไปกินครับโอ้ถวายเพลให้เลยครับเข่าดอกนี้ฮะ
이 라운드 후반까 지 페이스를 잘 유지하던 첸청, 그러나 후반에
โอ้โห นี่ครับระวังแกถีบหน้าอีกแล้ว
지친 모습을 많이 보여줬는데요.
ท่านผู้ชม มา จังหวะดอกนี้มา
기회를 놓 칠세라 슈 퍼본은
มาต่อฮะท่านผู้ชม
펀 치, 킥, 그리 고 flying knee 킥까지 섞어가 며 압 박 수위 를 점차 높 였습니다.
มาโอ้ถีบหน้าซูเปอร์บอลครับมา ซูเปอร์บอลนี่ครับโอ้ ยโยนเข่าขวาดอกนี้ครับโอ้โห เป็นไง โอ้ยเอามาต่อเกมมันยกยกสุดท้ายครับยกที่สามครับท่านผู้ชม
好，决胜局开始。左方我们看到是
มา
第三局的先发制人。
โอ้ยต่อยขวามาครับเฉินชิงดักขวามาซูเปอร์บอลเตะเตะโอ้โหเตะเข้าหัวดอกนี้ครับโอ้สวยฮะ
那陈诚其实还是特别想采取这种
โอ้ย
接腿摔，
ตีนพาดหน้าเยอะเสียบเข่าซ้ายเตะขวาขึ้นก้านคอไม่ถึงครับดอกนี้โอ้ยเสียดายมากครับโอ้โหเฉินชิงก็โมโหครับมาทำไมเตะไม่ถึงครับโอ้ยวายแบบแบบนั้นนะมาโอ้โห
但是他这个节奏啊，总是没有差一点点。到这回合看到
มายิ้มให้ครับเฉินชิง
陈诚少的体能。
อู้ถีบหน้าอีกแล้วครับโอ้จบไม่สวยแน่ครับแบบนี้ฮะที่เสียบเข่าซ้ายโอ้โหสะเทือนครับดอกนี้
是的，侧踹腿，哦，再次的非常重的袭击。我们经常提到一个词叫有效打击啊，也就是说你打击的次数
โอ้ย โอ้โห มา อุ้ยกรรมการเตือนครับจังหวะ จับกระชากถีบเนี่ยนี่ถีบบ้างครับมาถีบล้มลงไปทั้งยืนครับเป็นยังไงครับเฉินฉิงถีบเป็นคนเดียวหรือไงครับมาซูเปอร์บอล
不一定就和你的有效打击成正比。来，我们看到陈诚这
พูดในใจครับมา
双方非常标准，开始了。
มาฮะถีบบ้างสิครับนี่ครับโอ้โหเอาถ้าถีบให้ลงนอก
哦，这是一个正蹬，已经是两记啊，这种窝心脚啊，直接是把陈诚
เชือกไปเลยครับมาซูเปอร์บอล เอาถีบเป็นคนเดียวหรือไงครับ ขออัวได้ถีบบ้างครับว่ากันแบบนั้นนะมา
胯部往前贴，来防止对方的这个袭击。
อูจังหวะต่อยครับนี่อู้อัปคัดขวาขึ้นไปดักสวยครับซูเปอร์บอล
再一次的侧踹腿。
เฉินชิงพยายามใช้ลูกถีบนะไม่ให้ซูเปอร์บอลเข้ามาใกล้ๆของตัวเขานะท่านผู้ชม โอ้แต่จะต้านเอาอู้ต่อยขวาสวยครับจะต้านแกอยู่หรือเปล่าครับซูเปอร์บอลด้วยนะครับโอ้โหเริ่มโมโหแล้วเสียบเข่าขวาครับกระชากมาเสียบเข่าขวาตรงนี้สวยฮะโอ้โห
哎呦，这拳！现在陈诚啊，就是多次挨到这种打击，虽然不是重击，但是还是勇往直前。
อู้เฉินชิงไปถีบหน้าแกหลายครั้งครับแม่ไม่สนใจตอนนี้ครับเดินหาอย่างเดียวครับซูเปอร์บอลหาเป้าครับต่อยขวาเตะซ้ายขึ้นก้านคอโอ้โห
比赛还有十秒钟，比赛还有十秒钟。
ดอกนี้ท่านผู้ชมโอ้ยเป็นไงโอ้ยรับไปเต็มเต็มแข้งครับ
无数一又是皮冷的左腿打
นอนหงายพึ่งอยู่กลางเวทีโอ้ตาค้างครับท่านผู้ชมโอ้โห
K O 了。
อันตรายมากฮะ
我们看到。
โอ้โหแพ้สนามต้องขึ้นมานะท่านผู้ชมดูจังหวะภาพช้า นี่ครับฟ้าผ่าครับไปยังโอ้โหเต็มหน้าครับท่านผู้ชมกึ่งปากกึ่งจมูกครับโอ้ยตาลอยท่านผู้ชมโอ้โหดูฮะความเด็ดขาดของซูเปอร์บอลครับศิษย์เอกของบัวขาวบัญชาเมฆครับถึงกับหามลงเวทีครับท่านผู้ชม โอ้โห เด็ดขาดมากครับดูจังหวะภาพช้าครับโอ้โหกินแข้งเข้าไปครับอือ บอกแล้วครับซูเปอร์บอลนี่วัดระยะมามาตั้งแต่ยกแรกแล้วนะฮะท่านผู้ชม ก่อนคลิปนี้จะจบลงนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมผลงานนะครับและถ้าคุณชอบในสิ่งที่ผมเล่าครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะไม่ได้พลาดทุกความมันทุกเรื่องราวที่ผมตั้งใจนำเสนอฮะ แล้วเราจะเจอกันใหม่คลิปต่อไปฮะ